เอาแล้ว เอาแล้วผมเข้า7เขาเข้าเท่าไหร่ไอ้โหโหของจริงของจริงนะครับผู้ชมต้องบอกเลยว่าของจริงนะรอบนี้ เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาเล่น Sexy Baccarat นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ SA Gaming แล้วนะเป็น Sexy Baccarat นะครับผม แล้ววันนี้เสี่ยก็มีงบอยู่ 1,000 บาทนะครับผมโอ้ค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้มาดูกันว่า 1,000 บาทของเสี่ยเนี่ย5ไม้เนี่ยเสี่ยจะได้กลับมาเท่าไหร่กันเชียวนะครับก่อนอื่นเลย เลือกห้องนะ เอาเป็น ห้องนี้ละกันนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม Sexy Baccarat นะครับผมเขาว่าผู้หญิงที่เนี่ยเซ็กซี่นะครับผมแต่ว่าเสี่ยจะมองแต่ไพ่นะ ย้ำก่อนนะครับว่าเสี่ยจะมองแต่ไพ่นะครับผมไม่ได้มองผู้หญิงนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะไม่ได้มองผู้หญิงนะฮะรอบนี้ออกน้ำเงินนะ อุ้ยทำไมเปิดไพ่เร็วจัง เบะเข้าให้เป็นไงครับไม้แรกของเสี่ยก็เฟลแล้วนะครับผมแต่เป็นเคล็ดลับครับไม้แรกเพื่อไม่ได้ลงอยู่แล้วครับ มา ไม้ต่อไปเนี่ย รอบนี้จะไปออกแดงแน่นอนครับคุณผู้ชม รอลงเลย500 บาทเอ๊ะเราลงเป็นเลขคู่ดีกว่าเนาะเป็น600ครับ1 2 3โอเค รอบนี้ออกแดงแน่นอนครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ก็แดงรอบนี้ก็แดงอีก แน่นอน 6 5 4 3 2 1มาครับ เลขมือเลยครับ เชฟ โทษทีนะเสียดูมาสเตอร์เชฟเยอะไปหน่อย โอ้ยขอบสวยครับ โอ้ยเขา3แต้มฮะแต่เรา1แต้มไป <laughs> เขา3แต้มอย่าเข้าขอบก็พอแล้วครับ โอ้โหเราก้าวหลังครับสุดยอดมองโกเลียหนาวมากนะครับ โอ้โหได้กลับมาแล้วต่อไปเราทบเป็น800นะครับผม รอบนี้เนี่ยเสี่ยคิดว่า มันจะต้องไปออกน้ำเงินครับผมมันจะกลับไปน้ำเงินอย่างแน่นอนครับ มาดูเขาไพ่ก่อนนะฮะ ใช่น้ำเงินแน่นอนครับผม2 4 6 8มา7 6เวลานับถอยหลังละ ดูแต่ไพ่นะคุณผู้ชมไม่ต้องไปดูผู้หญิงนะครับผม อย่าไปดูอย่าไปดูเชื่อเสีย ไม่งั้นมันจะเสียสมาธิได้นะครับ มาดิ9เราเข้าขอบไปดิ เราเข้า10ว่ะเราป๊อก9ไงคุณผู้ชมของจริงไหมล่ะครับก็บอกแล้วไงครับว่าเสี่ยมังกรในของจริงนะฮะ นี่ไม้ที่2ปะไม้ที่3แล้วดิไม้ที่2เอานี่ไม้ที่3ทะเลาะกับตัวเองอยู่นะโทษทีนะครับผมคุณผู้ชม นี่ฮะรอบนี้ต้องลง1,000นั่นเองนะครับผมแน่นอนครับผมเสี่ยลงเบิ้ล สีน้ำเงินแน่นอนครับ มา คือต้องบอกว่าถ้าไม้ไหนไม่มั่นใจเนี่ยเราไม่ต้องลงก็ได้นะครับ นี่ไม้ที่3นะครับผม จัดไป มาเปิดมา เข้าของไปอย่างสวยครับเขาเข้า9อ่ะคุณผู้ชมเฮ้ย บ้าแล้วนะครับเราโดนเขาปอก9นั่นเองนะครับ โอ้โหเสียไป1,100ทำไม่เป็นไรครับผมรอบนี้จะต้องทบไป1,200นะครับ อย่าไปหยองนั่นเองนะนี่แค่ไม้ที่3ครับเราจะผิดแค่ไม้เดียว แน่นอนเราจะได้กลับมาอย่าง เงินบลักกักเลยนะบลักกักเฉย รอบนี้เราต้องเป็น1,200นะครับคุณผู้ชมรอบนี้ผมจะไปทางฝั่งแดงละ เราจะไปทางฝั่งแดงละ อุ้ยอุ้ยกดผิดกดผิด ดีไหมวะแต่เสียว่าดี เชื่อเสียเสียเรียนมานะครับ จัดไปเปิดไพ่ใบแรกออกมาครับผม2กับ4นะฮะเราได้4ไอ้ยาเขา8อะดิแต่เรา7ว่ะ เฮ้ยเขาบอดครับคุณผู้ชมมองผิดมองผิดมองเป็น6มองเป็น6ยังไงก็ไม่รู้นะฮะโอ้โหต้องขออภัยด้วยนะฮะมองผิดเล็กน้อยแต่ก็ได้อยู่ดีนะครับผมไม้ที่4กลับมาอีกแล้วฮะ โอ้โหต้องบอกเลยไม้ที่5เนี่ยเมื่อกี้เรา1,200เหมือนจะพูด1,400เฉยรอบนี้เราต้อง1,400เนี่ยมาดูรอบไม้สุดท้ายเนี่ยเสียจะทำกำไรมาได้หรือเปล่าหรือมันจะเข้าทุน แต่คงจะเป็นกำไรอย่างแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม้เนี่ยเสียขอเชื่อใจทางฝั่ง น้ำเงินนะครับผม1,400ไปเลย2 1เปิดเลยครับ มาใบแรก ของเสียคือ3อุ้ย3 3นะครับผม ยา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วผมเข้า7เขาเข้าเท่าไหร่ไอ้โหโหของจริงของจริงนะครับผู้ชมต้องบอกเลยว่าของจริงนะรอบนี้โอ้โหได้กลับมาเท่าไหร่เนี่ย5ไม้ของเสีย ได้เมื่อกี้ก็2,800ป่ะ โอ้โห เป็นไงครับงบ 1,000 บาทของเสียเนี่ยได้กลับมา 3,910 บาท โอ้โหสุดจริงนะครับไม่ธรรมดาจริงๆเสี่ยมังกรเนี่ยฮะโอ้โหนี่ต้องถอนไว้ตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าครับผมพอครบ5ไม้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไงงบ 1,000 บาทของเซียนนะได้กลับมาถึง 2,910 บาทเลยนะครับผมโอ้โหเสี่ยต้องบอกกันว่าครบ5มาแล้วต้องถอนก่อนตอนนี้นะครับผมแค่นี้เสี่ยก็มีเงินกินขนมแล้วนะฮะ ซึ่งรอบนี้เสี่ยมีเทคนิคเฉพาะตัวนะครับที่เอาไว้ดูก่อนเล่นนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเสี่ยจะบอกกันเสี่ยจะมาบอกว่าเทคนิคนั้นน่ะดูจากตรงไหนดูจากในห้องที่เราเล่นเมื่อกี้เนี่ยแหละครับผมเดี๋ยวเสี่ยจะบอกว่าดูจากตรงไหนถึงมีความมั่นใจที่จะลงตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าเสี่ยจะมาบอกกันนะครับผมส่วนคลิปนี้เสี่ยขอเอาเงินเนี่ย 2,800 กำไรเนี่ยเสี่ยเนี่ยไปช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าไปหาสั่งอะไรมากินก่อนนะครับผมกำลังหิวเลยนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าสุดจริงนะครับวันนี้ แล้วอย่าลืมนะครับหากใครที่สนใจเฉยโอ้โหลิ้นพันหมดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ หากใครที่สนใจเนี่ยอยากจะเล่น Sexy Baccarat หรือว่า SA Gaming Baccarat เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งในลิงก์นี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ มากมายให้คุณผู้ชมอีกด้วยนะครับผมแถมหากคุณสมัครแล้วบอกมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับผมโอ้โหโปรโมชั่นดีๆแล้วก็ของดีๆแบบนี้นะฮะหากใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเสี่ยไปสมัครเล่นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยครับ